ต่อเนื่องกันไปเลยนะครับกับกับรายการรถดีๆมีมาเรื่อยๆครับเปลี่ยนอารมณ์มาดูรถกระบะหล่อๆกันบ้างนะครับคันนี้เป็น Big M นะครับ เครื่อง สองจุดเจ็ด ลิตร หรือเครื่อง สองพันเจ็ดร้อย ซีซี นั่นเองนะครับตัวนี้เป็นเครื่องดีเซลครับปี หนึ่งเก้าเก้าห้า นะครับ Big M หน้านี้คลาสสิกครับผมหน้านี้คลาสสิกครับอยู่มาอย่างยาวนานนะครับได้ข่าวว่าเมืองนอกจะเอา body นี้กลับมาอีก จริงไหมไม่มั่นใจเคยได้ข่าวอยู่นะครับ <coughs> ตัวนี้มันพิเศษตรงที่ว่ามันเป็นตัวนอกครับตัวออฟโรดครับผมตัวนี้ สี่คูณสี่ ครับ โฟร์ wheel drive นั่นเองนะครับรายละเอียดโพสต์โดยคุณเดี๋ยวผมขอดูนิดนึงคุณไพโรจน์ครับคุณไพโรจน์โพสต์ลงใน Facebook Marketplace เมื่อหนึ่งวันที่แล้วนี่เองนะครับก็น่าจะเป็นเมื่อวานนี้ครับเปิดราคามากับสภาพที่ผมเห็นคร่าวๆนี่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทราคาไม่แรงนะครับราคาโอเคเลยนะแล้วสีทำไมดูเงาจังเลยข้างนอกเนี่ย เรียบร้อยมากเลยครับ สีทูโทนนะครับดำตัดเทาดูดีสะอาดนะครับดูดีสะอาดทะเบียนป้ายเขียวนะครับคันนี้ทะเบียนป้ายเขียวครับผมนะฮะสเปคอื่นที่แจ้งไว้นะครับคันนี้เป็นเครื่อง สองพันเจ็ดร้อย ดีเซลปี เก้าห้า ครับผมไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำนะครับน้ำไม่ท่วมสีสวยพร้อมใช้แม็กยางช่วงล่างโอเคครับโฟร์วิวเข้าปกติเล่มพร้อมโอนครับไม่ต้องรอใดๆทั้งสิ้นรถคันนี้อยู่นวมินทร์อยู่รามอินทราหกสิบครับนวมินทร์เจ็ดสิบสี่นะครับท่านใดสนใจมา มาสายออฟโรดผมว่าคันนี้น่าสนใจนะ ไม่ถึงแสนสอง สภาพภายนอกภายในโดยเฉพาะภายนอกที่เห็นนี่มัน โอเคมากเลยนะครับนะครับสนใจก็ติดต่อไปตามลิงก์ที่จะลงไว้ให้ด้านล่างนะครับผมนะครับแล้วขอให้ท่านโชคดีได้ครอบครองรถดีๆกันนะครับและกดติดตามให้กับรายการของเรารถดีๆมีมาเรื่อยๆนะครับรายการที่จะนำเสนอข่าวสารในแวดวง รถยนต์นะครับไม่ว่าจะเป็นรถใหม่ป้ายแดงรถมือสองรถซิ่งรถแต่งรถคุณภาพดีๆมานำเสนอให้กับท่านผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ